คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ร่วมมือกันที่จะแก้ไขปัญหากันนะคะซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือทางตำรวจสอบสวนกลางก็เตรียมที่จะนำโครงการตำรวจผู้รับใช้ชุมชนมาใช้ในพื้นที่ด้วยรายละเอียดเป็นอย่างไรติดตามได้จากรายงานค่ะ
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เห็นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืนสองนายดาบตำรวจกองปราบปรามใช้เวลาปีเศษฝังตัวคลุกคลีเรียนรู้วิถีชีวิตจนชาวบ้านกล้าเปิดใจพูดคุยปัญหาโดยกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเลือกจังหวัดสตูลเป็นพื้นที่นำร่องเพราะเป็นชุมชนชาวไทยมุสลิมที่ส่วนใหญ่ไม่ไว้วางใจตำรวจ
มองชาวบ้านเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยตลอด ก็เลยทำให้เราไม่ค่อยชอบ แล้วก็เวลาทำอะไรเนี่ยแทนที่คุณจะคิดว่า ชาวบ้านก็คือคนไทยคนหนึ่ง แต่พอเราถามเราใช้คำพูดอะไรเนี่ยตำรวจสมัยก่อนที่เข้ามาคุยเวลาคุยเนี่ยใช้เองข้ากูมึง ซึ่งใช้ลักษณะเหมือนว่าเรานั้นเป็นคนถูกกดอยู่
ช่วงนี้เรายังไม่ได้มีการเข้มงวดนะครับเราก็ อะไรที่ว่าแบบไม่ดีขับรถเร็วแล้วก็ว่าการตักเตือนก่อนเพราะเด็กก็ระหว่างตรงนี้กับ มูลนิธิเด็กยังเคยจะวิ่งวิ่งเล่นเยอะเราก็ว่ากล่าวตักเตือนกันก็จะให้คนในหมู่บ้านนั่นแหละพูดกันเองว่ากันเองว่ากล่าวนั่นเอง ยังมีปัญหาอยู่ก็คือคนที่มาจากข้างนอกนะครับ
ความไม่เข้าใจกันเป็นตัวแปรสำคัญที่ทำให้ชาวบ้านหวาดระแวงในเจ้าหน้าที่รัฐนะคะวันนี้ทีมข่าวของเราติดตามภารกิจของตำรวจสอบสวนกลางในการเดินทางมาที่ประเทศมาเลเซียเพื่อแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็นเรื่องปัญหาการก่อการร้ายและนำมาปรับใช้ในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ ประเทศมาเลเซียใช้ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนหรือ CPO มานาน 6 ปีทุกวันนี้ลดปัญหาอาชญากรรมได้50%และโดยวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยจึงมีการหารือแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพราะชุมชนมุสลิมเป็นชุมชนที่เข้มแข็งมีกฎระเบียบจารีตที่ดีหากตำรวจสามารถเข้าถึงความต้องการของชาวบ้านก็จะขับเคลื่อนชุมชนไปในทิศทางเดียวกัน
Pemimpin masyarakat faham apakah tujuan kita dan pemimpin masyarakat tahu apa peranan dia dalam menyedarkan ahli masyarakat.
หลายประเทศที่เกิดสงครามรุนแรงก็ได้ใช้ทฤษฎีนี้แก้ปัญหาผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหวังว่าโมเดลนี้จะเป็นทางเลือกหนึ่งเพื่อให้ชาว3จังหวัดชายแดนภาคใต้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นลดความหวาดระแวงซึ่งทุกอย่างต้องใช้เวลาสำคัญที่ได้ลองเริ่มต้นและเชื่อว่ายังไม่สายเกินไปที่จะใช้ความจริงใจเข้าเยียวยา